ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับ ทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่เกม Miniwold Block Art นั่นเองเนี่ยอย่างที่รู้กันเนาะว่าตอนนี้มันมีอัปเดตใหม่นะครับ นั่นก็คืออัปเดตเรื่องของการ สร้างพวก ทาสนั่นเองนะครับที่มาจาก monster เนี่ยลักษณะมันจะประมาณนี้นะครับแต่ ทีนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยนะใน Survival เนี่ยเพราะว่าตอนที่มันเต้นอยู่ใช่ไหม ในขณะที่มันเต้นอยู่เนี่ยมันจะมาจู่โจมเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูเลย แล้วกัน นะครับโอเค หาเนื้อมาสักชิ้นสิ ผมสงสัยว่าใครกี่พิสดารได้เปล่า น่าจะได้นะ โอเคไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ สเต็กอะ สเต็กน่าจะได้มั้งโอเคครับทีนี้เราก็รอไปก่อนเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาคนป่าใส่ไว้นะครับ มันก็จะเต้นใช่ไหมทีนี้เราก็รอมันหลับ ซึ่งรอมันเต้นอยู่เนี่ยถ้าเราเป็นหมวดผจญภัยจำลองเนี่ย มันก็จะมาตีเรานะครับถ้ามันเห็นเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราควรจะออกไปให้มัน ห่างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ซึ่ง เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้วิธี นะเพราะมันงี่เง่าเกินไปนั่นเอง เราควรจะออกห่างๆมันครับทีนี้ตอนเราล่อมันมาใช่ไหมเราก็จะต้องวางบล็อกนะครับสำหรับให้เราเนี่ยหนีขึ้นไปได้นะครับโอเคกลับมาคุย เรื่องเดิมกันต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเรามาปุ๊บ เราก็จะต้องมีบล็อก สำหรับเตรียมตัวหนีนะน่าจะเป็นบล็อกที่ เราหนีได้นั่นเองนะ หรือไม่ก็เป็นรูหรืออะไรก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอออกแบบก่อนผมจะใช้ trapdoor นะครับ ผสมกับไอ ตัวบันไดนั่นเองนะครับ trapdoor ผสมบันได นะครับ นี่ เคาะ เคาะ ต้องการขนมปังอย่างนั้นเหรอ สงสัยจะหิว อ่ะไม่ต้องใช้ขนมปังหรอก เอาไก่ไปเลย นี่เอาไก่ไปด้วย ไก่มันอิ่มกว่า ไอ้นี่หิวบ่อยนะเนี่ย เฮ้ย จะดูมีอะไรจะให้ดูนี่ งั้นเดี๋ยวผมใช้ ไอ้ที่ผิวบ่อยใช่ไหม จะดู เดี๋ยวจะพาไปดูของกินนะ นี่ ทางเนี้ยมีของกินเพียบเลย นี่ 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 บางคนบอกชั่วร้ายจังเลย ชั่วร้าย ช่างมันเถอะ มันไม่เป็นไรหรอก นี่เราก็แค่ผลักมันเข้าไปครับ มันก็จะได้เจอกับของกิน เห็นไหม หนังหน้าหลุดเลยเนี่ย โดน Burning Sunset เนี่ย <gasps> โอ้ มาได้เลย ป้อมป้อมปูปูเปนะ เดี๋ยวก่อน Burning โอเค ทีนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม ทีนี้เนี่ยเราจะต้องทำรูเอาไว้นะครับ สำหรับให้เราหนี ก็คือข้างล่างตรงนี้นั่นเอง อาจจะทำรูเอาไว้สักหนึ่งรูมั้ง แล้วก็ อ่ะ สมมุติเป็น เอาชีวิตรอดเลยนะ แล้วก็วิ่ง ตุ๊ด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  แล้วก็วิ่งมา แล้วก็วิ่งมา แล้วก็มาเปิดฝาท่อ หลังจากนั้นเราก็ลงไป แวบปัก แล้วเราก็ปิดฝาท่อ แล้วก็มาหลบ มันจะได้ไม่เห็นเรา เออ น่าจะดีนะ น่าจะดี น่าจะดี หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ นั่นสิ ทีนี้เนี่ย เราถ้ารูเล็กๆเนี่ย บางทีอาจจะหนีไม่ทัน ก็เป็นไปได้ เราอาจจะทำสักเป็นรูขนาด 2 คูณ 2 นะครับ เผื่อว่าวิ่งมาปุ๊บจะได้เปิด จะได้มีพื้นที่เยอะๆหน่อยในการเปิดนะครับ เราก็วิ่ง ฟุบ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 มา เปิด ทีนี้ก็ลง ทีนี้ก็เปิดแล้วก็ลง จากนั้นเราก็ปิด แค่นี้เอง ง่าย หรือจะเอาอย่างอื่น แบบอื่นก็ได้ครับ คือมันเร่งด่วน เข้าใจไหม อ่ะ มอนสเตอร์วิ่งตามลงมา run away run away นะครับ อ่ะ นี่เราอยู่ตรงนี้ เราก็วิ่ง kite running ไปนะครับ เออ วิ่งว่าวแหละ นะ จากนั้นเราก็ลงไปข้างล่างนะ ปุ๊บ อย่างเงี้ยนะ จากนั้นเราก็รีบปิด เออ ผมคิดอะไรดีๆออกละ เราใช้เป็น trapdoor ดีไหม ผมว่า trapdoor รูมันไม่เล็กเลยนะ รูมันไม่เล็กนะ แต่ว่าก็ยังเข้ายากสำหรับคนอย่างผมอยู่ดี เข้าใจนะ เวลามันปิดแล้วมัน โอเค นี่มาอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็วิ่งปุ๊บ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 มาแล้วก็ลงหลังจากนั้นเราก็ปิด monster ก็มองไม่เห็นแล้วแค่นี้เอง เออตามที่ฝึกกันมานะครับหลังจากนั้นมันก็จะมานอนแถวนี้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรามาคำนวณเวลากันดีกว่านะครับ ว่ามันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ในการนอน ในการเต้นแล้วก็นอนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปหาพื้นที่โล่งๆมา ทำกันดีกว่า ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  เอา สเต็กดิบแล้วอ่ะแล้วจากนั้นเราก็ไปหา มาสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปล่อมาสักตัวหนึ่งก่อนไปล่อซื้อก่อน อยู่ไหนเนี่ย ไม่มี มีสักตัวได้ไหม ที่ฉันอยากจะขอเธอ ไม่มีจริงๆงั้นเนี่ยให้ตายเถอะ อยากจะขอเธอ เป็นเพื่อนฉัน และฉันนั้น สดใส โอเคมา ทีนี้เดี๋ยวเราก็วาง ใส่เนื้อ วางคนป่าหนึ่งสองสามสี่ ใช้เวลาประมาณ 34-35 วินะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้มาทัน ก่อนเวลาเช้าตรู่นะประมาณ 34-35 วินั่นเองนะซึ่งช่วงเวลาที่ monster เนี่ยจะเริ่มตายนั่นก็คือ6โมงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เราก็เอา34 เอา34 33วินะไปลบ6ไปลบ6โมงนั่นเองนะก็จะได้เท่ากับตี 5:27 นาทีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มออกเอาไอ้พวกนี้นะครับตอนตี 5:27 นาที ทีนี้ คือถ้าเกิดผมได้วิธีไอ้พวกนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมเนี่ยจะประหยัดเวลาการเล่นเกม Miniwold มากเลยนะ คือหน้าที่ที่ผมต้องทำเนี่ยมีแค่ไม่กี่อย่าง โดยเฉพาะฟาร์มแร่เนี่ย หน้าที่ผมแทบจะเหลือแค่ฟาร์มแร่เลยแหละ แล้วพวก monster มันไล่ตีไอ้พวกนี้ไหมโอเคไล่ตี แล้วก็ไม่หนีเนาะ โง่ โคตรงี่เง่า ทีนี้เราก็มาออกแบบหมู่บ้านกันดีกว่านะครับ โอเค ผมหวังว่า6นาทีที่เหลือผมจะใช้อย่างคุ้มค่าแล้วกันนะ โอเคครับ เราจะมาออกแบบหมู่บ้านกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะไปทำในพื้นที่โล่งนะ เป็นทุ่งหญ้าสะวันนา เอาพื้นที่ที่มันโล่งแล้วก็พอที่จะเลียนแบบบ้านผมให้ได้มากที่สุดแล้วกัน แล้วก็คือตรงนี้ พื้นที่ที่ผมจะจัดนะครับ ก็แถวๆ greenhouse แหละเนาะ เพราะว่าแถวนั้นมันเป็นแหล่งทำฟาร์มนะครับ แล้วก็ไม้เยอะด้วยเนาะ แล้วก็มันอยู่ตรงข้ามกับแหล่งแร่ของเรา จริงๆผมควรจะอัดมันเอาไว้รวมกันนะ นั่นคือสิ่งที่ผมควรทำ ก็น่าสนใจนะ กับการอัดพื้นที่สองพื้นที่ให้มันรวมกันอะ โอเค ทีนี้เราก็ลองมาจินตนาการดูนะครับ ว่าจริงๆมันยังมีอีกหลายอย่างที่ผมต้องวิจัยในคลิปนี้ เราวางโทเทมหมู่บ้านเอาไว้ตรงนี้นะทีนี้เราก็ถอยไป ทีนี้เราก็วางเตียงนะครับ ซึ่งผมกะว่าเดี๋ยวจะทำไว้ใกล้ๆแหล่งน้ำลักษณะแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็วางเตียง โอเค แล้วไงต่อ เดี๋ยวผมไปลากชาวบ้านมาก่อนแล้วกัน ชาวบ้านมานี่หน่อย อย่าให้ฉันต้องใช้กับ เอ๊ะจริงๆด้วยสิ เรามีปืนดึงอยู่นี่นะ เฮ้ยทำไมเราไม่ใช้ตั้งแต่แรก ทำไมเราไม่ใช้ปืนจับบล็อกตั้งแต่แรก โอเค แล้วก็มาอยู่ตรงแถวๆหมู่บ้านนะครับ แล้วจากนั้นเราก็เล็งไปเลยเนาะ เพราะว่าปืนจับบล็อกน่าจะแม่นอยู่นะ เพราะว่าจะแม่นพอ ที่เราก็เล็ง แล้วเราก็ยิง แป๊ว โอ้ พื้นที่ไม่ถึง ยังไม่ถึงอีก ประมาณนี้ถึงยัง ไม่ถึงเหรอ เฮ้ย คือมันดึงชาวบ้านได้ไหม ผมว่าไม่ได้ว่ะ เลยพวกนี้ดึงได้ไหม ดึงได้ปกตินี่หว่า แต่ทำไมชาวบ้านดึงไม่ได้วะ โอเค วิธีการค้าปฐม ต่อทานตะวันเรามีเพียบเลย โอเคครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ บ๊ายบายจ้า